Rin ปลาเค็มรวนเนี่ยการรวนเนี่ยเป็นกรรมวิธีโบราณเขาใช้ปลาเค็มเกรดที่ดีที่สุดนะคะในท้องตลาดเนี่ยค่อยๆคั่วรวนกับกระทะแบบช้าๆแล้วเวลาเราทานเนี่ยง่ายๆเลยเปิดฝา
ครับ อืม ครับ
อยากจะทานโรยกับข้าวสวยร้อนๆก็โรยได้เลย
อ๋อ
อยากจะทานกับข้าวต้มตอนเช้าๆก็โรยได้เลย
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ สัญญาณแจ้งเตือนพิกัดชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินนั่นเองนะฮะ เห็นเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าสร้างรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลักแสนเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยนะครับ เราจะไปเจอธุรกิจอะไรและต้องไปที่ไหนติดตามให้ดีนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คุณผู้ชมครับพามาเจอคุณรินนะฮะคุณรินสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ นี่พี่ๆเขาเล่าให้ผมฟังนะว่าธุรกิจของคุณรินเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ขายเนี่ยหลักแสนต่อเดือนหลักล้านต่อปีเลยเหรอครับนะฮะมีที่เด็ดยังไงฮะ
ใช่เลยค่ะ คือปลาเค็มรวนของเรานะคะ Rin ปลาเค็มรวนเนี่ยการรวนเนี่ยเป็นกรรมวิธีโบราณเขาใช้ปลาเค็มเกรดที่ดีที่สุดนะคะในท้องตลาดเนี่ยค่อยๆคั่วรวนกับกระทะแบบช้า
ครับ ความแตกต่างระหว่างการรวนกับกรรมวิธีตอนนี้เขาไปทอดกันปกติ
ๆตอนนี้ส่วนใหญ่ทอดเฉยๆคือทอดคือมีน้ำมันปุ๊บทอดปุ๊บควันมันจะขโมง
เขาทอดเฉยๆเลยนะ อ่า
นึกออกไหมเวลาเราทอดปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่ตามคอนโดตามบ้านเนี่ยจะทอดแล้วไม่สะดวกจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วคนไทยที่อยู่ตามต่างประเทศหรือคนเอเชียต่างๆเนี่ยก็จะไม่สะดวกเลยเพราะว่ามีลูกค้าที่อยู่แบบต่างประเทศเนี่ยก็โทรมาว่าแบบนี้แหละที่ต้องการให้ส่งไปต่างประเทศด้วย
ครับ อืม การรวนจะทำให้กลิ่นไม่มีเหรอครับ
การรวนคือมันสำเร็จรูปแล้วก็คือพอรวนเสร็จก็คือได้เป็นแบบนี้เลยแล้วเวลาเราทานเนี่ยง่ายๆเลยเปิดฝา
หรือว่า ยังไงฮะ อืม ครับ
อยากจะทานโรยกับข้าวสวยร้อนๆก็โรยได้เลย
อ๋อ
อยากจะทานกับข้าวต้มตอนเช้าๆก็โรยได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าสะดวกง่ายพร้อมทานแต่ว่าเราจะมีสะดวกพร้อมทำด้วยคือถ้าเวลาเราอยากจะทำคะน้าปลาเค็ม
ครับ อ่า ครับ
เราต้องเริ่มจากการทอดปลาเค็มก่อนซึ่งมันก็จะเกิดกระบวนการว่าหลังเสร็จเราจะต้องไปสระผมแต่ตรงนี้ไม่ต้องเลยคือเราผัดคะน้าไปตอนใกล้จะเสร็จปุ๊บเนี่ย3
ใช่ครับ อืม
วินาทีสุดท้ายเราแค่เหยาะเหยาะเหยาะเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
หอมสบายใช่แล้วล่ะค่ะ
<laughs> นะฮะผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะคะในส่วนของเรานะคะจะมีรุ่นที่เป็นกระปุกนะคะเราขายผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราเข้าสู่ช่องทางที่เป็น
อืม
Modern Trade อย่างเช่น Top Supermarket นะคะแล้วก็ไปส่งไปที่ Thai Town Supermarket รวมถึงที่ Home Mart อยู่ที่เมียนมาแล้วก็ทาง เชฟต่างๆอย่างเช่นที่มาเลเซียนะคะก็นำไปเป็นวัตถุดิบต่างๆในการที่จะรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะเสิร์ฟได้เลยสะดวกง่าย
ครับ สะดวกง่ายมากนะฮะมีรสชาติอะไรบ้างครับคุณริน
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็ตรงนี้จะมีส่วนที่เป็นรสดั้งเดิมแล้วก็จะมีในส่วนของแซลมอนแล้วก็จะเป็นรสสุดท้ายที่สำหรับผู้ใหญ่คือเป็นปลาเค็มคั่วกระชาย
ครับ โอ้โห ครบถ้วนนะฮะ
ใช่ค่ะ
รับรองว่าคนที่โดนเนี่ยต้องแบบว่าติดใจแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
ฮะแต่กว่าจะมาเป็นปลาเค็มรวนอย่างนี้นะครับผมให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงเส้นทางการทำธุรกิจเมื่อก่อนจนถึงวันนี้มาจับธุรกิจนี้ได้ยังไงคุณรินนะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนที่บ้าน Rin เนี่ยเป็นครอบครัวกงสีนะคะซึ่งชุมพรกาฬสินธุ์เนี่ยเราทำร้านเครื่องเขียนแล้วก็อยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยเราทำเป็นโรงงานพลาสติก
ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งโควิดชีวิตมันก็เปลี่ยนนิดนึง
อืม
โรงเรียนทุกโรงเรียนปิดทั้งหมดเลยแล้วก็คือพนักงานที่2สาขากว่า100ชีวิตเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วก็เลยที่บ้านอยากจะทำอุตสาหกรรมอาหาร
ครับ อืม ครับ
ก็เลยนั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรกันดี
อืม
ที่บ้านเนี่ยในต้นตระกูลของฝั่งบ้านแฟนก็เคยออกเรือแล้วก็มีปลาอะไรทุกอย่างก็คือเหมือนกับคุ้นเคยคุ้นชินกับการทานปลาเค็มต่างๆอาหารทะเลก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นอันแรกเลยว่าอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับปลาเค็ม ก็เลยเริ่มพัฒนาทำโรงงานแต่ว่าก็ยังเป็นสเกลที่เราทำเป็น sizing ที่เป็นแบบว่าพอเหมาะกับเราก่อนในช่วงโควิดที่เราลงทุน
เดี๋ยววันนี้ให้คุณ Rin พาทัวร์โรงงานหน่อยได้ไหมฮะแบบว่าเรามีกระบวนการการทำยังไงตรงไหนยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
นะครับผมโอเคฮะ มาคุณผู้ชมฮะนี่คือปลาเค็มที่เราจะทอดในวันนี้ใช่ไหมครับผมนี่เรากินซาซิมิได้ไหมครับเนี่ย
คิดว่าไม่ได้นะคะอันนี้เป็นปลาเค็มอินทรีนะคะทอดดีกว่าค่ะ
ครับผมฮะยังไงต่อครับกระบวนการตรงนี้
ค่ะในส่วนของปลาเค็มนะคะเรารับมาเนี่ยเราก็คือทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเราถึงขั้นตอนที่จะทอดแล้วล่ะค่ะเราก็ตั้งน้ำมันนะคะให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการจากนั้นเราก็ทอดได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็ไปแกะเนื้อปลาเราจะเอาในส่วนก้างส่วนต่างๆเนี่ยออกหมดเลยก็จะได้เป็นเนื้อปลาที่เตรียมชั่งสำหรับทำการรวนแล้วค่ะ
แกะเนื้อปลา โอเคก็คือทอดแกะแล้วก็รวน
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เรารวนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะอันนี้คือวิธีการอะไรนะ
อบเลยค่ะ
อบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ จัดเลยนี่ทำกันให้ดูสดๆเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผ่านกระบวนการทั้งหมดมาแล้วนะฮะก็จะมาอยู่ในรูปแบบนี้เลยนะฮะนี่ตรงนี้ครับคุณ Rin เขียน ready to eat ด้วย
แย่
พร้อมทานนะฮะเนี่ยพร้อมทานก็ขอเลยแล้วกันนะฮะ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณ Rin เนี่ยเป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
โครงการนี้นะคะถือเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจะมีท่านวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้เราตั้งแต่ทางด้านของการเงินการตลาดใน part ของการที่เราจะทำ
ครับ
business model ต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยเหมือนกับประกอบจิ๊กซอว์ภาพต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้นอีกทางนะคะในส่วนของธนาคารออมสินนะคะก็ยังมีสินเชื่อธุรกิจแล้วก็
อืม
SME ทำให้ Rin เนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ในส่วนของสินเชื่อที่มาช่วยในของธุรกิจของเราค่ะ
ต้องบอกนะฮะว่าเรื่องของเงินทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะฮะในการทำธุรกิจหลายท่านมีแผนธุรกิจในหัวแต่ว่ายังขาดเรื่องของเงินทุนครับ สบายใจได้เลยนะฮะเพราะว่าธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME และ SME Startup นะครับเพื่อจะยกระดับมาตรฐานธุรกิจ SME ไทยสู่มาตรฐานสากลนั่นเองนะฮะถ้าคุณผู้ชมชมแล้วสนใจนะครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้เลยนะครับที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาฮะหรือว่าเข้าไปสอบถามแล้วก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ Rin มากๆนะฮะที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้เราและคุณผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
EP ต่อไปครับคุณผู้ชมครับเราจะไปที่ไหนติดตามให้ดีนะฮะกับชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินเจอธุรกิจอะไรจะปังขนาดไหนติดตามได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม